แอคทำเหี้ยอะไรล่ะ บาบังกล้องนิดหนึ่งนะครับนะ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมโฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าอัดแล้วไอ้สัตว์วันนี้อยู่กับผมโฟโดหมอยหรือโฟโดรี่นั่นเองนะแล้วทำไมกูต้องด่าตัวเองวันนี้อยู่กับช่องของเรานั่นเอง วันนี้ตามชื่อคลิปนะครับเราจะมา reaction ความเอ๋อของตัวเองเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับผมว่า เราทำ วี เอส เนี่ยเราพูดอะไรไปบ้างนะครับผมผมมั่วแค่ไหนนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่ผมข้อมูลนี่มั่วที่สุดในสามโลกนะครับมั่วแล้วมั่วอีกหรือไม่ก็ความเอ๋อที่เหยียดอนิเมะเรื่องอื่นนะครับเหี้ยมากนะผมวันนี้ผมจะมาเผยความเหี้ยของตัวเองเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ผมจะลบคลิปตัวเองทิ้งด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมั่วหรือว่าอะไรที่พูดเหยียดๆไปนะครับผมนะก็คลิปนี้เป็นคลิปเด็ดนะครับรีบดูก่อนโดนลบเว้ยเออนั่นแหละเอามาให้ท่านผู้ชมดูไงโอเคนะผมนะ ก็ไปที่วิดีโอครับแล้วก็ โอเคผม Lucifer Morningstar วี เอส ไซตามะซึ่งกูทำไปได้ยังไง คือกูทำไปได้ยังไงนะครับผมนะคู่นี้คือมันยำมันยำที่สุดในสามโลกนะครับแล้วก็ไม่ควรเอามา วี เอส กัน แล้วกูพูดเหยียดโอ้ยเฮียแม่ง คือกูทำไม่ได้ยังไงเนี่ยอ่ะมาดูกัน มาดูความเอ๋อกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ความเร็วครับ
เดี๋ยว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  เสียงเสียงเสียงดังเสียงดังไม่ได้ปะ ได้ไหมวะ นะครับ
เห็นหน้าคนเอาพลังมาเทียบกันมันก็เทียบกันไม่ติดแล้วมึงดูหน้าดิ มันเทียบกันติดตรงไหนโอ้โห
intro ในตำนานอะไรมาบัง intro ในตำนานนะ intro ในตำนาน
สวัสดี เอฟ ซี โฟโดรี่ทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในช่องของโฟโดรี่อีกแล้วนะซึ่งวันนี้มึงเห็นหน้าไอ้โลนี่ก็น่าจะรู้นะกูจะทำอะไรนะกับหน้าคนที่มีปีกนะอ่ะเห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วก็คือ Lucifer Morningstar ปะทะไซตามะนะ ที่จะทำให้อ่ะ เอฟ ซี อ่ะ ปวดหัวแน่นอนก็คือ เฮ้ย บางคนที่เป็นติ่งไซตามะบอกเอ้ยไซตามะชนะแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ ไอ้สัตว์ติ่งไซตามะต้องต้องร้องไห้อย่างแน่นอนครับ ที่ผมพูดติ่งเนี่ยหมายถึงติ่งที่นิสัยไม่ดีนะไม่ใช่ติ่งที่นิสัยดีนะ
ไอ้เหี้ย
คือจะบอกให้ว่าลูซิเฟอร์เหนือกว่าไซตามะ หนึ่งล้าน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เปรียบเทียบเป็นหนึ่งล้านล้านล้านเท่าเนี่ยมันยังพอพูดได้แต่ เอาจริงๆคือเอามาแต่ไหนมันเหนือกว่าแบบเป็นอนันต์ไม่รู้อนันต์เท่านะจริงๆต้องพูดแบบเนี้ยแต่ อะไรคือหนึ่งล้าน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 เท่านะผม <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงตอนนั้นโง่มากนะผมนะ อ่ะไปดูต่อเดี๋ยวรัดดีกว่า เอาตอนเดี๋ยวนะ เนี่ยวันเนี้ย
แรงหมัดของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงนะสามารถต่อยลมไปเป็นฝุ่นนะคือทำให้
อุ้ย
พูดอะไร
ข้อมูลดีนะข้อมูลดีนะ
ทำให้เขาเรียกว่าหน้าผานะตอนที่มัน
มั่วนะผมนะ
มันซ้อมกับจีรายนะ
ไม่ใช่มั่วหรอก พูดตามเรื่องนี้ว่าเออแบบ
กลายเป็นฝุ่นผงนะมันหายไปเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะ
หมัดมันแรงอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วอีตัวนี้เอ้ย ไซตามะเก่งกว่าแน่นอนนะผมนะ คุณยังไม่ได้ฟังพลังของลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์ ซึ่งบอกเลยว่านี่ บอกเลยนี่เป็นรายการจี้จุดอนิเมะนะ มึงคิดเหรอว่าไซตามะจะเทียบลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์
โอ้โห
ก็บอกไปอยู่ว่ามันเหนือกว่ากี่ล้านเท่ากี่พันล้านเท่ากี่แสนล้านเท่านะท่านผู้ชมนะคือบอกก่อน เอาสรุปนะครับไซตามะมีความแข็งแกร่งระดับความเร็ว supersonic นะผมนะ
คืออะไร supersonic อะไรมันเอฟ
แล้วก็ พลังหมัด
ที แอล
แรงนะสามารถทำลายดาวดาวใหญ่ดาว
คืออะไร supersonic อะ
แล้วก็กำลังยกสามารถยกเมืองได้นะท่านผู้ชมนะ
แล้วความอื่นระดับเมืองมาจากไหนไอ้เหี้ยมัน
และจุดอ่อนของไซตามะมา
แต่แรง
จุดอ่อนของไซตามะก็คือความเก่งเกินไปจนไม่ต้อง
ความอื่นระดับเมืองแต่แรงหมัดทำลายโลกได้ จุดอ่อนไม่มีศิลปะการต่อสู้
ไม่ได้พยายามอะไร อ้าวเฮ้ยพี่มันเป็นจุดอ่อนได้ยังไงนะผมนะ ก็เป็นเพราะสมมติว่าสมมติไซตามะในอนาคตเจอศัตรูที่มีพลังเท่ากับตัวเองนะแต่ว่ามี ศิลปะการต่อสู้ที่ดีกว่าอ่ะ สงสัยไหม ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยไซตามะเละนะผมเพราะอะไรครับ
คืออะไร คืออ้างอะไรอ้างอ้างซึ่งกูคือกูเอามาวีดกับลูซิเฟอร์แล้วกูอ้างไปถึงศิลปะการต่อสู้ทำไม คือกูอ้างทำไมว่าไซตามะไม่มีศิลปะการต่อสู้แล้วจะแพ้พวกศิลปะการต่อสู้ที่มีพลังเท่ากับตัวเอง มันเกี่ยวอะไรกับการวีดกับลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์วะแล้วลูซิเฟอร์มันก็มีแต่พลังเหมือนกัน ไอ้สัส แต่ไม่ได้บอกว่าลูซิเฟอร์ใช้มันไม่เก่งนะ ต่อต่อ ไหนวะยำตรงไหนเออนี่แบบมาถึงลูซิเฟอร์แล้ว
อ่ะสำหรับลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์ แค่มึงเห็นหน้าตามันก็ ห่างกันประมาณ กี่ขุมวะ ไม่น่ามันน่าจะนับไม่ได้นะความแข็งแกร่งของลูซิเฟอร์เนี่ย เอาเป็นว่ามาพูดถึงเรื่องพลังเลย แรงต่อยครับไม่สามารถระบุได้ไม่สามารถระบุได้ไม่สามารถระบุได้
ไม่สามารถระบุได้
ไม่สามารถ เอาดิ คือระดับภายนอกของ comic นะลูซิเฟอร์มาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
comic
มันอะไรคือระดับภายนอกของ comic อะ มันคืออะไรระดับภายนอกของ comic กูพูดไปแบบนี้ใครจะรู้เรื่องวะ คือ comic มันต้องมีเยอะกว่านี้ดิแบบเอ้ย comic มี multiverse นะมีอย่างนั้นอย่างนี้นะเส้นเวลาและอะไรคือระดับภายนอกของ comic วะ
ฮะอะไรคือระดับไฟนอลของ comic วะ ฮะไอโด้มึงตอบกูดิโด้เนี่ยแม่งโด้ในอดีตมึงตอบโด้ในปัจจุบันดิสัตว์แม่ง อะไรคือระดับภายนอกของ comic นะมึงนะ
<laughs> เออเหวอเหวอ
ไร้ขีดจำกัดนะท่านผู้ชมนะคือไม่สามารถนับได้นะ อ่าเราพูดถึงเรื่องแรงต่อยกับ อ่าพละกำลังแล้วใช่ไหม แรงยกครับก็คือไม่สามารถนับได้เหมือนกันเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ความเร็วครับเร็วกว่าแสงหนึ่งล้านเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอโดทักมาเฮียแม่งในกลุ่ม เดี๋ยวกันนะ เร็วกว่าแสงหนึ่งล้านเท่า มั่ว <laughs> มั่วนะครับ มั่วนะผมบอกให้ก่อนเลย ลูซิเฟอร์ความเร็วระดับ irrelevant นะครับอะไรแบบนี้นะอ่านผิดขออภัยด้วยคือระดับที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับความเร็วอยู่เหนือมิติแนวคิดมิติเวลาเกี่ยวกับความเร็วไปหมดแล้วครับอะไรคือการเร็วเหนือแสงหนึ่งล้านเท่านะกลัวมาจากไหนซึ่งถ้าแค่เร็วกว่าแสงหนึ่งล้านเท่าเนี่ยช้ากว่าโกคูอีกนะครับผมนะช้ากว่าโกคูอีกนะครับ โกคูเร็วกว่าแสงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านล้านล้านเท่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดขออภัยด้วยนะครับถ้าถ้าพูดผิด
ไอ้เหี้ยความฉลาดครับ ประมวลผลของจักรวาลก็คือ ภายในเหมือนประมวลผลก็คือเฮ้ยเวลานี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ เวลาสองหมื่นล้านปีของจักรวาลลูซิเฟอร์กระพริบตาเดียวนะครับผม
เฮ้ยอันนี้ถูก
รู้เลยนะผมว่า
อันนี้อันนี้ถูกอันนี้ถูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ถูกอันนี้ถูกก็อ่านมาจากเว็บ Battle Wiki นั่นแหละ
เฮ้ยจักรวาลเวลาในเวลาสองหมื่นล้านปีเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะผม อาวุธที่ลูซิเฟอร์ใช้นะจะทำให้ลูซิเฟอร์เก่งขึ้นนะผมนะ นั่นก็คือดาบอัสราเอลดาบอัสราเอล
ดาบอัสรา
อาร์ชาอา
อะไรคือดาบอัสราเอลมันชื่อดาบอาซาเซล ความเหวอของตัวเอง อะไรคือดาบอัสราเอล <laughs> ท่านผู้ชมบอกผมทีว่าอะไรคือดาบอัสราเอลเนาะ มันใช้ดาบอาซาเซลไอ้หนุ่มมึงอ่านจากเว็บมึงก็อ่านผิดแล้ว นะ กูจะไม่ให้คลิปนี้ให้คนดูเยอะกว่านี้แล้วจะจบที่คลิปนี้เท่านั้นนะครับคลิป รีแอค คลิปนี้แหละ นะ แล้วก็คลิปนี้จะหายไปตลอดกาลนะครับผมนะไอ้เหี้ยแม่งอะไรคือดาบอัสราเอลวะ
ที่ผมขึ้นรูปอยู่ตอนนี้นะ
ลองทักมาทำเหี้ยแล้ว
ดาบอัสราเอลเป็นดาบที่ลูซิเฟอร์ใช้แล้วไปต่อสู้อะไรก็จะเก่งขึ้นนะแค่ลำพังลูซิเฟอร์ไม่มีดาบเนี่ยยืนให้ไซตามะต่อยร้อยหมัดก็ไม่ตายนะต่อให้เอาจริงเป็นพันล้านเท่าก็ตามนะ อ่ะสรุปผลนะลูซิเฟอร์ชนะขาดลอยแบบนับไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม นะ สำหรับใครที่ยอมรับได้ก็เยี่ยมเลยใครยอมรับไม่ได้ก็ช่างมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุดอ่อนไม่มีถ้าลูซิเฟอร์ไม่ต้องการ เฮ้ยเออมันอาจจะใช่นะกูจำไม่ผิดกว่าในเว็บอยู่แต่ จิตอ่อนมันก็มีอีกนี่ ยิงยิงพยองเงี้ย ยิงพยองอะไรเงี้ย เฮ้ย เขียนไม่ครบ ความอึดอะไรคือระบุไม่ได้ อะไรความอึดระบุไม่ได้วะ แล้วความเร็วมาแต่ไหนเหนือแสงหนึ่งล้านเท่า ไอสัตว์ มันเหนือแบบเอาเฮียมทักมาอีกแล้ว มันเร็วมันมีความเร็วแบบ irrelevant นะครับผมนะเหนือมิติความเร็วเหนือแนวคิดของความเร็วเวลาอะไรของมันแล้วนะครับอะไรคือเหนือแสงหนึ่งล้านเท่ากูมั่วชิบหายไอสัตว์
มันดิ้นไปนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ขำดิ สรุปอีกรอบนะก็คือ ลูซิเฟอร์เนี่ยชนะไซตามะด้วยแค่การถังขี้มูสั่งขี้มูกใส่หรือว่าเป่าลมออกจากปากนะนะ
โอ้
มันก็จะ
มันก็อ่ะอันจริงๆมันจริงอยู่ที่ลูซิเฟอร์ทำแบบนั้นได้นะครับผมนะ คือลูซิเฟอร์ทำแบบนั้นได้จริงๆนะครับที่ว่าเฮ้ยถังขี้มูกใส่หรือเป่าลมใส่ไซตามะไซตามะตายอันนี้เรื่องจริงแต่ แต่สิ่งที่สงสัยก็คือกลัวมาเวททำไมคู่นี้ กลัวมาเวททำไม ลูซิเฟอร์เวทไซตามะ มันยำเกินไป นะครับผมนะแบบเอ้ยมึงเอาเหมือนเอาระดับพระเจ้ามาเวทกับแมลงสาบอะไรอย่างเงี้ย คือมันยำไปนะครับผมนะ คลิปนี้นอกจากลงเสร็จเดี๋ยวก็จะลบออกแล้วเหี้ยแม่งมาดูความเอ๋อของตัวเองเหรอโอเคผมสำหรับคลิปนี้จบไปเท่านี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับความเหมือของผมนะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปเก่าๆก็จะไปลบออกนะเพราะว่ามันเหวอเกินไปนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็บายสิครับเยี่ยมผู้จิมเลยครับ